โอ้โหไส้เดือนฝอยอยู่ในกระถางเยอะแยะเลยค่ะแม่จิ๋มจัดการยังไงนะคะ เพราะว่าทำให้นะเกิดรากปมนะใบไม้ของเราต้นไม้ใบเหลืองค่ะ หรืออาจตายได้นะคะ โดนกัดเป็นรูๆเลยนะคะ ทิ้งหลักฐานไว้เราด้วยนะ หอยทากหอยเวียนค่ะหนอนแมลงจัดการไม่ยากค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีสาระดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหานะคะ มีหนอนมีแมลงอยู่ในดินนะคะ ในกระถางต้นไม้นั่นเองนะคะเขาก็จะไปชอนไชตามรากนะคะทำให้ต้นไม้ของเราหยุดชะงักการเจริญเติบโตค่ะ พร้อมกับนะคะช่วยบำรุงให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงด้วยสูตรเดียวนี้เลยนะคะ สุดคุ้มมากๆเลยทำอย่างไรนะคะ ไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมแม่จิมขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตาม กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปดูค่ะว่าแม่จิ๋มใช้อะไรบำรุงต้นไม้นะคะ ในกระถางต้นไม้ถึงไม่มีหนอนแมลงแล้วก็ต้นไม้สวยงามด้วยค่ะ โอ้คุณผู้ชมเห็นต้นไม้ไหมเจ็บไหมคะเขาใบเริ่มที่จะหยิกงอๆใบเหลืองนะคะ ก็จะมีแมลงค่ะ มารบกวนนะคะ คุณผู้ชมลองไปสังเกตดูนะคะ เวลาเขาแทงหลอดออกมานะคะ บางทีแบบว่าไม่กลางเลยหรือว่าไม่นะคะ บางทีในดินของเรานี่แหละนะคะ มีปัญหา ดินอาจจะเกิดจากเชื้อรานะคะ แล้วก็มีแมลงตัวเล็กๆนะคะ หรือไม่ก็พวกไส้เดือนฝอยนะคะ ถ้ามีน้อยๆมีประโยชน์ค่ะ เพราะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แต่ถ้ามีเยอะนี่ไม่ดีค่ะคุณผู้ชม มันจะก่อให้เกิดรากปมนะคะ พืชของเรานะก็จะแบบว่าดูดสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงลำต้นไม่พอนั่นเอง ก็จะทำให้เขาใบเหลืองๆแบบนี้แหละนะคะ หากคุณผู้ชมเจอปัญหานี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มาแก้ไขได้ทันค่ะทำยังไง ไปดูกันจ้า แม่จิ๋มใช้2สิ่งนี้เท่านั้นนะคะกำจัดนะคะศัตรูพืชในดินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมดนะคะ เป็นหนอนนะคะไส้เดือนฝอยนะคะ หรือว่าแมลงตัวเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในดินนะ ที่ก่อเกิดปัญหาให้กับต้นไม้ของเราทั้งหลายนะคะคุณผู้ชมก็จะมีนี้เลยนะคะผงขี้เถ้าถ่านค่ะ แล้วก็ถ่านนะคะถ่านหุงต้มนี่แหละนะคะ ทุบเป็นก้อนเล็กๆนิดหนึ่งนะคะ ในผงขี้เถ้าเขาจะมีสารซิลิก้านะคะ มีคาร์บอนนะคะ มีกำมะถันนะ มีโพแทสเซียม มีฟอสฟอรัสนะคะ ทั้งบำรุงต้นไม้ให้ต้นไม้แข็งแรงด้วยนะคะ มีดอกมีผลนะคะ ใบเขียวงาม แล้วก็ขับไล่หนอนแมลงด้วยนะคะ ทานนะคะ มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียม มีแคลเซียมสูงมากๆ ทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ แก้พืชใบเหลือง นั่นก็คือโรคเชื้อราต่างๆในพืชนั่นเอง ใบจุดใบด่างนะคะ ขับไล่หนอนแมลงหอยทากนะคะ ที่มากัดกินใบ คุ้มมากๆเลย ไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำเลยนะคะ ใส่แก้วนะสัก1แก้วนะคะ แล้วก็ผงขี้เถ้านะคะ ลงไปเลยสัก2ช้อนค่ะ คนๆๆเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ตกตะกอนนะคะ ได้แล้วจ้า ไปดูวิธีใช้กันเลย ใครมีปัญหานะคะ ในกระถางต้นไม้นะคะ มีแมลงตัวเล็กๆนะคะ บางทีเขาซ่อนอยู่ด้านในนะ พวกมดด้วยนะคะ เพลี้ยต่างๆนะคะ เพลี้ยไรแดงนะคะ ตามกระถาง บอนสีนะคะโรยเลยค่ะ คุณผู้ชมก็รดเลยค่ะ ช่วยปรับปรุงดินด้วยนะคะทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะ มีธาตุสารอาหารด้วยนะคะ ถ้าเราเทลงไปแล้วนะคะ ไม่นานนะคะ แมลงเขาก็จะผุดขึ้นมานะคะ ถ้ามีไส้เดือนฝอยนะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ ถ้าไม่มีแมลงขึ้นมานี่คุณผู้ชมเห็นไหมเริ่มออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เห็นแล้วค่ะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย เขาจะค่อยๆขึ้นมานะคะ เพราะในน้ำขี้เถ้านะคะ มีความเป็นด่างนะคะ พวกแมลงนี่ทนทานไม่ได้ไหมคะมดเริ่มทยอยออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นมานะคะ กระถางนี้ไส้เดือนฝอยไม่มีนะคะ แต่มีมดนะคะ แล้วก็แมลงตัวเล็กๆนะคะ กำลังขึ้นมาเต็มเลย <laughs> เขาตายได้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ด้วยน้ำขี้เถ้านี่แหละนะคะทำให้ต้นไม้ของเรารากแข็งแรงด้วยนะคะ ตอนนี้ออกมาเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม ตัวเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็เพลี้ย ไรแดงนะคะ ที่อยู่ตามกกตามต้น ของบอนสีนะคะเขาก็จะตายค่ะ ถ่านใช้ทำอะไรคะแม่จิมนะคะ เป็นก้อนๆแบบนี้แหละนะคะ คุณผู้ชมก็นำลงในกระถางเลยนะคะ ทุบเป็นก้อนเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะคะ ช่วยเก็บกักความชื้นนะคะ ป้องกันโรคเชื้อราโรคพืชต่างๆนะคะ ป้องกันพวกหอยทาก เวลาเรารดน้ำลงไปนะคะ กำมะถันฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะ ในถ่านเขาจะซึมลงไปสู่รากนะจะทำให้บอนสีหรือว่าต้นไม้ของเรานะคะ เจริญเติบโตเร็วแข็งแรงแทงหลอดไวค่ะ แล้วถ่านนี้ใช้ยังไงคะแม่จิ๋มนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ควรที่จะนำถ่านนะคะ มาโรยตามกระถางต้นไม้เนี่ยค่ะ ทุกๆ1เดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ ต้นไม้ของเราจะได้แข็งแรงปราศจากโรคค่ะ หรือเรานำไปตำนะคะ ให้เป็นผงแบบนี้นะคะ ก็ใส่นะคะ ต้นละ1ช้อนก็พอนะคะ จะช่วยแก้ปัญหานะคะ ฟื้นฟูต้นไม้ของเราค่ะ ใบไหนไม่สวยนะคุณผู้ชมก็เด็ดออกไปเลย ให้ใบใหม่หลอดใหม่เขาแทงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเขาก็สวยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ อันนี้เป็นมันค่ะมันแก้วนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหม จะมีรอยกัดแมลงนะคะ วิธีสุดง่ายเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ผงขี้เถ้านี่แหละนะคะ โรยเลยจ้าช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ พวกหนอนแมลงหอยทากต่างๆนะคะเขาจะไม่มารบกวนไม่เข้ามาใกล้เลยนะคะ เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะคะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะทำสัก 3-4 ครั้งติดต่อกันค่ะคุณผู้ชม เขาก็จะค่อยๆน้อยลงและหายไปค่ะ ไม้ดอกค่ะต้นหงอนไก่นะคะคุณผู้ชมอยากให้ใบสวยๆนะคะ มีดอกเร็วๆนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ถ่านนะคะ เพียงแค่โรยค่ะ รอบๆโคนต้นเลยนะคะ ไม้ดอกไม้ผลใช้ได้หมดเลยนะคะ ตามด้วยผงขี้เถ้าค่ะ หนอนหอยทากชอบมากเลยนะคะชอบมากัดใบนะคะ โดยเฉพาะยอดอ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันพร้อมกับบำรุงเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูแลต้นไม้นะคะ ปลอดจากโรคปลอดจากแมลงนะคะ ต้นไม้จะได้สวยๆกันทุกท่านทุกคนค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะมีปัญหานะคะ มีไส้เดือนฝอยเยอะๆในกระถางหรือว่ามีแมลงตัวเล็กๆนะคะ อยู่ในกระถางนะ เห็นแล้วอย่าปล่อยไว้นะคะ เพราะว่าต้นไม้ของเราจะไม่โตนะคะ หรือไม่อาจจะใบเหลืองรากเน่าหรืออาจตายได้นะคะ รีบจัดการด่วนเลยค่ะแม่จิมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ หากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะแนะนำสูตรดีๆนะคะกำจัดแมลงนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ